ก็ต้องรวดเร็ว
รวดเร็ว
แล้วก็
นะคะ
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องทำงานอย่างมีคุณค่าอย่างรู้คุณค่าต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ให้รู้คุณค่าค่ะ แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับผู้รับบริการค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นระหว่าง
แต่การที่เราจะสร้างความ ประทับใจได้คะ
การทำงานไหมลูก
อะไรนะคะ
มีปัญหาไหม
ก็อาจจะมี ผู้รับบริการที่แบบ หงุดหงิดนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าแบบรอนานบ้างอะไรบ้างอะค่ะอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องใช้เหตุและผลในการอธิบายให้เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วประทับใจอะไรบ้างที่เรา
แบบคลายความตึงเครียดนิดหนึ่งอะไรเงี้ยว่าทำไมช้าเพราะอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยเขาก็จะได้รู้เหตุผลว่าที่เขารออยู่อะมันมีอะไรที่รออยู่ที่ไม่ได้รอเก้อนะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะมัน
ใช่
เพราะเคส สมมุติเนาะมสวก็เป็นคนป่วยเคสแต่ละเคสมันไม่เหมือนกันเนาะบางคนปวดขาบางคนปวดแขนบางคนปวด
ค่ะ
ตับปวดไตข้างในไม่รู้ ระยะเวลาการรักษามันก็ไม่เท่ากัน
<clears throat>
นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญ
ใช่ค่ะก็จะมีการประเมินไปของแต่ละเคสอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เพราะสิ่งที่เราเคยพบเจอเราคิดว่า
ใช่
หลักๆเลยคือเราต้องการการเอาใจใส่เพราะเราคาดหวังว่าเราไปรักษากับคุณเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราคาดหวังว่าฉันต้องหายหรือฉันต้องรวดเร็วฉันต้องการคำตอบ และเราเป็น
ต้องมี empathy ค่ะ
เราก็ยังไงคะลูกคือเราเองอ่ะเราก็คาดหวังแบบนั้นเพราะนั้นเราก็เลยเอาตรงนั้นมาปรับเปลี่ยนใช้กับเราก็คือ เคยเห็นข่าวที่เป็นนายแพทย์ด่าคนป่วยไหม อันนี้ไม่ได้พาดพิงถึงนายแพทย์ทุกคนนะหมายถึงว่าเป็นพฤติกรรมบางบุคคลเพราะนั้นสิ่งพื้นฐานที่เราต้องการเราก็ไปใช้
ค่ะ ใช่
ในการทำงานเราแค่นั้นเอง นะคะ เนาะตอบคำถามมันเหนื่อยทุกงานเหมือนที่บอกแหละนะคะงานบริการนะคะมี service mind เหมือนที่หนูบอกนะคะ เอาพื้นฐานของเราเป็นหลักโอเคค่ะอุตสาผ่านเนาะ แปลว่าประทับใจการทำงานต่อไปลูกสุกัญญาค่ะลูก มนุษยสัมพันธ์ในการทำงานที่เราพบเจอแต่ละวัน นะคะคืออะไรที่เราภูมิใจนะสุกัญญาอยู่ไหม อ๋อสุกัญญาเดินทางเนาะเมื่อกี้ขอเดินทางแล้วข้ามแล้วกัน ข้ามไปราชวัตรเข้ามาไหมคะ ราชวัตรอยู่ ลูกชายฮัลโหล ราชวัตร โอ
คนอื่นก่อนได้ไหมอาจารย์ผมเข้าห้องน้ำอยู่
<laughs> อ้าวข้ามไปเลยแล้วกันอ้าวทิติ อ่าธิรดา ธิรดายังไม่เข้ามาเนาะคลินิกยังไม่เลิกมั้ยเนี่ย พรสวรรค์ พรสวรรค์หนูพรสวรรค์ลูก
ค่ะ
จ้าลูก มนุษยสัมพันธ์ในการทำงานในแต่ละวันที่เราพบเจอพื้นฐานที่เรา เราเจออะไรบ้างเป็นอย่างไรและเราประทับใจอะไรยังไงไหนเล่าซิงานหนูทำงานที่ไหนลูก
ทำงานที่บริษัทฮายากาวะค่ะ
ค่ะมนุษยสัมพันธ์ในการทำงานของเราเบื้องต้นอะไรลูก
อื มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายค่ะ
คืออยู่ที่ตัวเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
รู้หน้าที่ ตนเองคือมนุษยสัมพันธ์ในการทำงาน แล้วเรามีการพูดคุยได้พบปะกับคนอื่นไหม
ได้ค่ะ
คือทำงานร่วมกับคนอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย สิ่งไหนที่เราไม่รู้เราไปสอบถามอย่างนี้เหรอลูกหรือยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำงานร่วมกันค่ะ
ค่ะมี คือเราพอใจตรงไหนบ้างเราที่เราชื่นชอบที่สุด
ก็เหมือนเราได้ช่วยเหลือกันได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะ เนาะ มีการแลกเปลี่ยนนะคะแลกเปลี่ยนงานในสิ่งที่เราไม่รู้ถูกต้องไหมคะ
สอบถาม
ด้วยคำถามหรือการปฏิบัติ
เพื่อนได้
เป็นแบบอย่างถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
เพราะนั้นอดทนนะลูกนะ เราบางครั้งเราอาจจะรู้แต่เราทำเป็นไม่รู้มันก็ไม่ผิดนะเพื่อที่จะดูเชิงหรือดูความรู้คนอื่น เราเขาไม่ได้เรียกว่าขโมยนะเขาไม่ได้เรียกว่าขโมยความรู้นะแต่เรา ดูเชิงนะคะมาปรับเปลี่ยนแล้วเราก็สิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็เว้นว่างเว้นไปนะคะนะเหนื่อยก็อดทนนะลูกนะรอยยิ้มเท่านั้นที่สร้างโลกนะคะ ต่อไป
ค่ะ
สุกัญญาเข้ามาแล้วเหรอเมื่อกี้
อาจารย์ขอก่อนได้ไหมคะพอดีแบตหนูเหลือ1%
โอเคเมื่อกี้อาจารย์เพิ่งขานชื่อหนูไปมนุษยสัมพันธ์ในการทำงานหนูที่พบเจอลูก คืออะไร
ค่ะหนูเจอเพื่อนร่วมงานไม่ดีเลยค่ะแบบเอาเปรียบอะไรเงี้ยแบบงานหนักก็ไม่สู้ งานเบาก็แบบอยากได้แต่งานเบาๆอะไรเงี้ยค่ะ
อันนั้นเป็นพฤติกรรมของเขาแล้วลูกเราปรับเปลี่ยนไม่ได้แล้ว แต่เราทำหน้าที่เรารู้หน้าที่ตัวเองใช่ไหมเมื่อกี้ของพรสวรรค์เขาบอกว่าเรารู้หน้าที่ของตนเองที่ได้รับมอบหมายเพราะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือหน้าที่ของตนเองลูก นะคะ
ค่ะค่ะ
เขามีหัวหน้าเขามีผู้ควบคุมที่สูงกว่าเราเนี่ยให้เขาเป็นคนประเมินทุกหน่วยงานมีการประเมินหมด นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำดีที่สุดคือเราทำจิตใจเราแล้วก็พฤติกรรมเราให้มันดีที่สุดแล้วก็ เป็นเฉพาะแค่คนเดียวที่เกิดปัญหาแต่กับอีกคนอื่นหนูจะอย่าเอาสิ่งที่มันบั่นทอนตัวเองเนี่ยไปสร้างปัญหาให้กับคนอื่นแค่นั้นพอโอเคไหมลูก
ค่ะค่ะ
แล้วเราทำ เขาไม่ได้มีผลถึง เขาไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินเดือนเรา พูดง่ายๆเขาไม่ได้เป็นมีอะไร ที่มันกระทบที่ชีวิตเราจะ ทำให้เราดิ้นลงแล้วก็หายใจไม่ออกอย่างนี้ เราก็อย่าไปใส่ใจ เพราะนั้นตรงนี้แล้วหลักๆมนุษยสัมพันธ์นอกเหนือจากบุคคลนี้แล้วหนู มีความชอบด้านไหนบ้างแล้วเราได้ใช้บ้าง
โอ้ชอบแบบว่าแบบ งานไหนก็ได้หนูไม่เกี่ยงค่ะแต่แบบ หนูจะพูดยังไงหนูพูดไม่ถูกอ่ะอาจารย์
มนุษยสัมพันธ์พื้นฐานที่เราได้ใช้คือการพูดคุยทักทาย สอบถามเรา
หนูก็แบบคุยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ ทำให้เราแบบอารมณ์ดีๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ แต่เราไม่ต้องไปพูดสิ่งที่บั่นทอนจิตใจเราหรือทำให้ มันถึงพาดพิงตนเองให้ถึง ลำบากนะลูก
บางทีก็แบบว่าระบายให้เพื่อนฟังบ้างแบบเออแบบวันเนี้ยเจอคนนี้มาแบบไม่ดีเลย ทำไงดีอะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบคอยปลอบคอยช่วยเหลือตลอดค่ะ
อืม อืม เหมือนที่อาจารย์เล่าเมื่อกี้ทุกคนมนุษย์น่ะต้องการมีจุดยืน ต้องการเป็น การยอมรับ จากผู้อื่นโดยการยอมรับจากผู้อื่นเขาอาจจะสร้างอีกมุมหนึ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราคาดว่ามันจะเป็น ให้เราเห็นหรือเขาอาจจะเลือกที่รักมักที่ชังเลือกปฏิบัติอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็อาจจะมีส่วน นะคะเพราะนั้น กับอีกคนนึงเขาทำดีแต่กับเราเขาทำไม่ดีอย่างเงี้ยเป็นต้นเราไม่สามารถที่จะ ไป เปลี่ยนความคิดเขาได้ถ้าเขาได้ปักใจทำแล้วหรือพูดง่ายๆเป็นสันดานไปแล้ว แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราทำหน้าที่ตนเองให้มันดีที่สุด นะคะ